สิบ เอาไว้เพชรไว้ ยังไม่เสียหายนะพี่เจตนะสอบเสิร์กได้ห
สวัสัดีค่ะลุง
วเต็มถอด
ลุงปูสวัสดีค่ะ
หัวเต็มถอดหมาบวง
บางแก้วพรุ่งนี้นะคะ
แปกลับไปพี่เจต เอาละปองตั้ง ข้างบวงหน่อยต้องใส่อาวุธหลักเราไว้หน่อยไว้ ขนอาวุธมาเยอะต้องออกวันนี้ไม่งั้นไม่ทันนะสิบคะแนนเบอร์ห้า ลูกหน้าเท้า ขณะนี้ครับเวลาทำการแข่งขันของทีมมิตรบ้านใหม่ รอบคัดเลือกผ่านไปแล้วยี่สิบนาทีผ่านทำคะแนนได้สี่ร้อยแปดสิบคะแนนยังเหลือเวลาทำการแข่งขันอีกประมาณสิบเก้านาทีเศษเสียงปรบมือจากรอบสนามอีกสักครั้งนะผู้ชมมิตรบ้านใหม่ครับอ่ากองเชียร์ยังเหมือนเดิมครับเหนียวแน่นแม่นคู่ดูงามตาชุดนี้ เออ หน่อยไว้ลอยไว้เจ็ดเอ้าอึ๊บสิบคะแนนเบอร์สอง ได้แต้มหัวหน้าเริ่มเข้าหลักห้าหลักห้า ห้าศูนย์ศูนย์ เออเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย บทมันจะเข้ารอบดวงมันจะดีมันต้องดีอยู่แล้วเอ้าอึ๊บลอยไว้ แต่กลับไปป้อง ช้าไว้ โค้งยี่สิบ เอาละตั้ง
จากคุณยิ่งยศใช่ไหมคะ
แต่กลับมาสิบคะแนนครับหมายเลขห้า
สวัสดีคุณไพศาลชูราศีนะคะ
ได้แต้มผู้เล่นหมายเลขห้าเต็มไหมเต็มครั้งสุดท้าย ช้าไว้ช้าไว้สามลูกอย่าลืมนะ
น้องน้อง
สามลูกติด
น้อง
มีอยู่สามร้อย
โอศกทีบอกว่า
เห็นไว้สามลูกติด
เบอร์เจ็ดอะคุณยิ่งยศเขาให้สามลูกติดสามร้อยบาท
เออโค้งหลัง ศอกพิเจ็ดได้ไว้ดกไว้
ยิ่งยศ
ยี่สิบเอ็ดรอบครึ่ง เดือดร้อนแล้วไว้ดกไว้ เออขยับ ไฟเปล่าดี อ่ะโอเคครับคุณยิ่งยศเพิ่มมาเบอร์เจ็ดนะ สามลูกสามร้อย เอาไว้ดุกไว้สามลูกสามร้อย
แล้วก็หน่อย
ก็ให้เบอร์เจ็ดนะผู้ชม
แล้วก็หน่อย
ไม่เกี่ยวกับลุงเพื่อนนะ
หน่อยนะ จากหมอลินะ
สามลูกเอ้า
โค้งโค้งหลังลูกละร้อย
ลูกที่หนึ่งโอ้โถ ดูครับดูครับ
ให้หน่อยเบอร์ห้า
เอาไว้ดุกไว้
จากหมอ ฮะ
สามลูก
หมอลิ
สามร้อยลุงเพื่อนอีกสองเป็นห้า
สวัสดีค่ะคุณพินโย
โอ
สวัส้ดีค่ะ
ได้แต้ม ได้ไว้ดุกไว้ ของผู้ช่วย คนไหนคนไหนเบอร์ห้าเบอร์ห้าของมอลิใช่ไหมของหลังลูกละร้อย เอาไว้เอาไว้คุณยิ่งยศอัดฉีดไอ้เบอร์เจ็ดสามลูกติด ด้านนี้สามด้านนู้นสองเป็นห้า แล้วก็หมอลิโค้งหลังเบอร์ห้าลูกละร้อย โอ้โหไว้หน่อยไว้ไหนๆก็ตกรอบแล้วหน่อยนะไม่ได้ว่านะเอาอัดฉีดได้เลย ตอนนี้มึงเตะเอาตังค์อย่างเดียว เออวันที่เก้ามาดูงานอย่างเดียวไว้หน่อยมาดูงาน
สวัสดีค่ะ พี่แดง
อึ๊บ
สวัสดีคุณ
หมาเปล่าโอ้โหมันต้องโดนเขาจังทีนะวะ
อนันทรสวัสดิ์นะคะบางดิน
หมาเปล่าเบอร์แปด ยี่สิบสองนาทีเสร็จ ยี่สิบสองนาทีเศษ ห้าร้อยสี่สิบห้า โอ้ยมีเบิ้ลมีเบิ้ล อีกลูกหนึ่ง สมปองนี่นะเว้ย อะไรเข้าก็ได้ ปองเอา เอออดแดกทีนี้อีกนานเลยละ อีกนานเลยละ เอาละซอกลูกอย่าลืมนะ ของพี่ยิ่งยศ อ่า สามลูก
สวัสดีค่ะ บ้านช่างหล่อสวัสดีค่ะ
สามร้อย ของลุงเพื่อนอีกสองอีกสาม ขอสกเอามาหนึ่งเองเอาไปสองเป็นห้าร้อยบาทถ้าเตะเข้าสามลูกติดโอ้โหไว้ดกไว้ แปะกลับไป ของหลังเบอร์ห้าลูกละร้อย แปะมา หมดอีกแล้วบัตรการกุศลผู้ชม ออกมาแล้วครับสองตัว เบอร์ขี้ทั้งสองตัว เบอร์สาม อยู่ข้างหน้า เบอร์สามอยู่ข้างหน้า เบอร์ เก้า อยู่ข้างหลังครับสามสิบเก้า ยกมือสามเก้าสามเก้า อ่าสามเก้าอยู่ข้างหลังครับ อ่าทีมงานชมรมตะกร้อนนทบุรี อ่ารับน้ำมันหรือไข่ดีครับน้ำมันพืชสามขวด
สวัสดีนะคะคุณปี ปีชายินดีพจน์
เอาไข่หนึ่งแผงเอาน้ำมันไปขวดหนึ่งเอาไหนดี
ตอนนี้ ห้าร้อยหกสิบคะแนน
เอาไหนดีครับเลือกเลย
สวัสดีคุณทวีทรัพย์นะคะ
เออเอาไข่ไหมเอาไข่ครับน้ำมันไป อ่าแถมน้ำมันให้หนึ่งขวด ไม่ต้องไปหาที่ไหนผู้ชมจะต้มจะทอดจะตุ๋นเชิญครับไล่สิบห้าคะแนนเบอร์แปด ได้แต้ม ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหลือประมาณสิบ ห้ารอบครึ่ง เพชรสิบห้ารอบครึ่ง ได้ไหมห้าเจ็ดห้า ยังทันนะ เดี๋ยวนนทบุรีผู้ชม พันสามอยู่ข้างหลังแล้วผู้ชมนนทบุรีวันนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบบอกเลยนะ อ่า นำทีมโดยคุณคำลนเทียมเวหา วันนี้ พันจากกัดอ่า เอาละเรือโทเรือกัดโทสำลีนาคอุไลมากันครบเลยผู้ชมห้าร้อยแปดสิบห้า เรือตีชันนรงค์ก็มา โอ้เร็วเร็ว ใครไม่ดูต่อจากชุดนี้นะเสียดายผู้ชมจะเป็นทีมที่ว่ากันว่าผมยกให้เป็นเต็งหนึ่งแล้วกัน งานนี้นะไม่ใช่แค่รอบคัดเลือกเอาไปยันวันชิงชนะเลิศเลยนนทบุรีนี่นะ ยกให้เป็นเต็งหนึ่งเลย ต่อจากชุดนี้ผู้ชม ยี่สิบห้ารอบเศษ ยี่สิบห้ารอบเศษ อ่า
เดี๋ยวคณะต่อไปเป็นตะกร้อชมรมนนทบุรีนะคะ
ปัจจัยกุศลของทางวัด สิบห้าคะแนนไล่ หมายเลขสี่ได้แต้ม
ชมรมตะกร้อนนทบุรีปิดท้ายวันนี้ค่ะ
หกร้อยคะแนนพอดี
พลาดไม่ได้นะคะเต็งหนึ่งเลยนะคะ
ตอนนี้หกร้อยแต้มแล้วผู้ชม เอาละข้างบวง ลุ้นเบอร์เจ็ดอย่างเดียว เออเบอร์เจ็ดเอาไปละสิบบาทครับผู้ชมเลือกเลยเลือกเลยเอาเบอร์ไหนดีคุณพี่ถูกบ้างยัง เออ เอามือซ้ายหยิบก็ได้เมื่อกี้มือขวาหยิบไม่ดีไหมเอามือซ้ายมั่งผัดมือมั่งเออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทาง ไหลกันไปพี่เจตโอ้มันจะชนไปถึงไหนกัน สิบสี่สิบห้าอย่าลืมนะครับไปชมกันก็กันที่วัดใหม่สุคนธาราม สิบสามสิบสี่สิบห้า เอาละตั้ง
เย้สวัสดีค่ะ
น่าจะที่เก่าเวลาเดิมหน้า
แอมสวัสดีค่ะก่อนแอม
เมลุ วัดใหม่สุคนธารามข้างบวง สิบ สามนาทีครึ่งเศษเศษเกือบเกือบครึ่งไฟเปล่า
โตไปจะได้ไหมเนี่ย
เร็ว เข้าหรือไม่เข้าผู้ชมสอบจงเราไว้เพชรไว้หกร้อยแต้มเดือดร้อนละเดือดร้อนละเอา
เอาแค่ผ่านเอาแค่ผ่าน
กระดานต่อไปเตรียมตัว เดี๋ยวใครดูนะผู้ชมนะนนทบุรีนี่ตั้งกันไว้ประมาณพันสาม น่าจะได้
ตอนนี้หกร้อยคะแนนแล้วนะคะ
มีไฟบวงด้วย มีโอกาสไปมีไฟหรือมีก็ราคาเดียวกัน ศีรษะชก เร็วหกร้อยแต้ม ยี่สิบเจ็ด นาทีผ่าน สิบสามนาทีสุดท้าย เหลือสิบสามรอบ โอ้ไปไกลผู้ชม ชุดนี้ ไฟเปล่า
สำลีหน้ากุไล
ดุกสามลูกห้าร้อยไว้ดุก
ใช่บัวลอยไหมคะ
เบอร์เจ็ดคนเดียว
ไม่
ความหวังของหมู่บ้าน
คือคืออะไรอะคะ
สิบห้าคะแนนเบอร์สี่
สำลี
ได้แต้ม
นาลีอะค่ะนาลีที่อยู่ทหารอากาศทออะค่ะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยี่สิบเจ็ดนาทีเศษ
นาลี
ข้างบวง เร็ว
วันนี้
ขอหน่อยขอหน่อย
วันนี้ไม่เห็นนะคะ
ข้าวต้มมาแล้วนะผู้ชมนะใครอยากจะทานเชิญ ข้าวสวยข้าวต้มพร้อม หกร้อยสิบห้า หกหนึ่งห้า โอ้โหไม่ผ่านหลักแปดไว้เพชรโว้ย สองโอ้โห หยุดยาวหมาเปล่าสิบคะแนนเบอร์ห้า ได้แต้มโค้งหลังลูกกันร้อย หน่อยโค้งลูกกันร้อยหมาเปล่าอีกลูกหนึ่ง ได้ไว้ได้ไว้ จะได้ไหมผู้ชมได้ไหม หน่อยเอ้า ฮึบเหมือนเดิมกลับมาสู่ภาวะปกติสิบคะแนนเบอร์สาม ครั้งที่สามเต็ม สิบสองนาทีสุดท้าย สิบสองรอบ ลุยพิเจตใหญ่เสียชื่อกองเชียร์มาเยอะเออคัดไปทางฝาหน่อยพี่เจตสอบครั้งที่หนึ่งหมายเลขสองคัดไปทางฝาหน่อย เอ้ยเลยอีก แปดเจ็ด หมาเปล่า หกหกห้า หกเจ็ดห้าขึ้นไปสิบ ได้แต้ม ยี่สิบแปดรอบครึ่ง มาได้มาได้ ยาวไป ดุกสามใบ ดกสามลูกห้าร้อย บัตรการกุศลสีเหลืองเอาไว้ ไกลนะไกลนะ รอบนี้ออกหมายเลข
สวัสดีค่ะพี่หมู
สองตัวผู้ชม เบอร์สองอยู่ข้างหน้า
อันนี้คณะที่สองนะคะ
หาลุ้นเลยครับเบอร์สองอยู่ข้างหน้า
เมื่อกี้คณะแรกตอกมะตูมเอฟซี
ตามด้วยหมายเลข
นำไปพันสองร้อยห้าแต้ม
หนึ่ง อยู่ข้างหลัง ยี่สิบเอ็ด ยกมือสองหนึ่งสองหนึ่ง อ่าใครถูกครับสองหนึ่ง อ่าท่านใดถูก โอ้ เบาหวิวเบาหวิวอ่า ไม่ปรากฏตัวจนได้ อ่าถูกอกถูกใจครับหนึ่งเจ็ดไม่เอาแล้วนะเบาหวิวนะ เอาสองหนึ่งมั่ง เมื่อคืนไม่ได้มาวันนี้เอาให้หนักทำบุญให้หนัก เออโชคดีตั้งแต่วัดโคกเมาแล้วครับเดี๋ยวจบงานนี้เปิดร้านโจหวยนะเบาหวิวนะ เออช้าช้าอนุญาตให้เก้าอี้ซ้อนกันเลยครับเบาหวิวสองตัวได้เลยกี่ตัวเก้าอี้กี่ตัวให้ไปสองตัวเลยศอกครั้งที่สองศอกเบอร์สอง ได้รอบนึงถือว่าโชคดีอ่าเพิ่งมาแต่ก็ยังดีนะถูกไปรอบนึงแล้ว
ค่ะ
สามสิบนาทีผ่าน
มา มาสวัสดีกันยามค่ำคืนอีกรอบค่ะ
เจ็ดร้อยยี่สิบห้า
เมื่อกลางวันพบกันแล้วไปหนึ่งรอบนะคะที่
สามสิบรอบ เจ็ดสองห้าเพชรหลักพันไว้
งานถ้วยพระราชทานนะคะ
หมาเปล่าสิงหน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ
เร็ว
ราชนาวีทำการแข่งขันเวลาประมาณ
ขอแปดลูกแปดลูก สามสิบนาทีผ่าน
บ่ายสามนะคะ สิบห้าจุด
แปดลูกเอ้า
ศูนย์ศูนย์ น.นะคะ
หมาบวง
เวลาอาจอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะคะ
ยังไงไว้หน่อยขอตั้งสามใบ สองยี่สิบ แปดกับไปเจ็ด ไฟเปล่า ลุ้นเบอร์เจ็ดคนเดียวผู้ชมสามลูกห้าร้อย ดุก สามลูกห้าร้อย โอ้ ไม่เว้ยไม่เรายกดีด้วย เจ็ดร้อยยี่สิบห้า
ไปเลย
ข้ามกันไปสมปองโอ้จะไต่เข้ายอดหลุดออกมาอีกสามตั้ง
เดินไปหลังต้นไม้นู่นนะไป
ไหล
แม่ติด
ลอยไว้ลอยไว้เจ็ดสองห้า อึ๊บ แปกลับไปเจ็ดหมาเปล่าดุก ไหล สามลูกจะมีไว้ไหมดุกเว้ย เก้านาทีเก้ารอบเจ็ดสองห้า จะไม่ได้อะไรเลยนะทำเป็นเล่นไป บัตรการกุศลยกมือเลยครับอ่าผู้ชมท่านใดอยากจะทำบุญอ่าแล้วลุ้นกับรางวัลไปด้วยใบละสิบบาท ยี่สิบบาทได้สองเบอร์ หมาบวกสิบห้าเบอร์สาม ครั้งที่ หนึ่งครั้งแรกไว้เพชรไว้ เอาดันสองละเจ็ดเจ็ดร้อยสี่สิบ หมาบวงมือ เข้าหรือไม่เข้า รอดหรือไม่รอด
ไปหลังไปหลังต้นไม้
เจ็ดร้อยสี่สิบไม่ผ่านพันร้อยหกห้าตกรอบเลยผู้ชมบอกไว้เลยนะ
แจ๊บต้นไม้นี้ไงแจ๊บต้นต้นนี้
เอาสามทีม เร็วเร็วเอาสามทีม เจ็ดร้อยสี่สิบเร็ว
เดินไปหลังต้นนั้นนะไป
เออโด่งไว้โด่งไว้
ไป
อึ๊บโอ้ชน มันจะไปไหนวะเอา เร็ว
ต้นนั้นไง
ขออีกหกลูก
ไม่มีใครเห็น
ไกลนะไกลนะ หมาบวงมือแปดนาทีสุดท้ายยอดก็ไม่เข้าใหญ่ก็ไม่เข้า สี่ตั้ง ฮึบ แปดสี่ แปดตั้ง
คะแนนตอนนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบคะแนนนะคะ
ข้างบวง เอาละสิจ๊ะ ได้แต้มเบอร์แปด
เมื่อกี้นะคะของ
ยาวไปยาวไป
เอฟ ซี ทำไป หนึ่งพันสองร้อยห้าแต้ม
ประมาณเกือบเกือบแปดรอบ ศูนย์สี่ร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบ
แต่ก็ไม่
เบอร์สองเข่าลูกละร้อย ฮะ เบอร์สองเข่าลูกละร้อย
ต้นไม้เนี้ยปะ
เอาไว้เอาไว้ เข่าลูกละร้อย ได้ไหมได้ไหม เอาก่อนพี่เจ็ดเอา โอ้โหยิงในศักดิ์ศรีด้วยเป็นนะไม่เอาตังค์ด้วย ช้าไว้ ไปกลับมา หมาเปล่า เร็วเจ็ดหกห้า เบอร์สองเข่าลูกละร้อย แต่เบอร์เจ็ดสามลูกห้าร้อยยังอยู่ เอาละตั้ง ไปกลับไปดุก หมาเปล่าเออสิบคะแนน ได้แต้ม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า สามสิบสามนาทีผ่าน เหลือเจ็ดรอบสุดท้ายเจ็ดรอบ หมาเปล่า ขอเก้าร้อยเอาเพชร เวลาสูสีเก้าร้อยไปได้ หมาเปล่า ไหลเอาไว้ ดักหน้าเท้า แปกลับไปสี่ หมาเปล่าโอ้โห สี่ตั้ง เอาละแปดดัก ข้างบวงเลยโค้งเอาไว้ ไหลลุกสามลูกสามลูก แปดสี่ ไก่เคียงละเอาบัตรสีเขียวบัตรสีเขียว บัตรการกุศลผู้ชมสีเขียวสิบบาท อ่าใครเอายกมือ เหลือประมาณหกใบ อ้าวหกเจ็ดใบผู้ชมดี แปกลับมา สองไก่ละไว้ไก่ละไว้ มีโอกาสมีโอกาส หมาบ่วงสิบห้า เหลือประมาณหกรอบสุดท้าย หกนาทีหกนาที สองโอ้โหนะเจ็ดเอา ไหลแม่บิดไปหมด บิดไปหมด สามใบแปดร้อย เอวได้นะสมปองสามลูกขอสักแปดร้อยก่อนเอาฝันและกำลังใจ หมาเปล่า สอง เอาละตั้งไว้สิบคะแนนเบอร์สาม ยิงเตะแต้มยิ่งหายนะดุกนะมีแต่เขาเพิ่มขึ้นเออ สองไก่แล้วหมาเปล่าสิบคะแนน เจ็ดแปดห้า ประมาณห้านาที ห้านาทีสุดท้าย ห้ารอบสวัสดีครับต่อชุดนี้ต่อชุดนี้ เออหมาบวงเร็วเร็วเจ็ดแปดห้า ขออีกสองลูกใครจะเข้ารอบใครจะตกรอบอันแน่เป็นไง ลูกนี้เข้าแล้วกูบวชไม่สึกละ กูบอกแค่นี้ละ โอ้โหมีก้มมีหมอบลงไปแล้วก็ใจห่างตะวิดขึ้นมาโอ้โห สุดยอดมีให้เห็นสองช็อตแล้วครับผู้ชมหมาบ่วงสิบห้า ยังกับช็อตเด็ดเจ็ดสีเลยผู้ชมเอาละ เห็นไหมมนเห็นไหม นี่ มันต้องมีท่ายากมั่งท่าแปลกๆให้ได้ดูกันผู้ชม เอาละดัก หมาบ่วง แปดสอง เข่าลูกกันร้อยพี่เจ็ดเข่าลูกกันร้อย เอา ดักขึ้นไปอีก มะนาวตัดโอ้โห หน่อยถ้าไม่เข้าก็นู่นแล้ววะชิงช้าหมาหมุนนู่นอะ เปลี่ยนคู่ เอาละ เออขยับ เจ็ดสู้หน่อยเจ็ดเออกองเชียร์เขาท้ามาเข่าลูกละร้อยเอาแล้วไปเจ็ด เออดุกไปล่อล่อหน้าหน่อยไว้ดุกไว้สี่นาทีสุดท้าย ไม่เล่นหมดแล้วนะ บอกไว้ก่อนไปเจ็ดไม่เล่นจบ เหลือสี่รอบสุดท้าย หมาห่วงมือ เร็วไกลแล้วไกลแล้ว บัตรการกุศลรอบนี้บัตรสีเขียวออกหมายเลข สามสิบ สี่ ยกมือ อ่าสามสี่อยู่ฝามือ ไข่น้ำมันเลือกเลย ไข่หรือน้ำมัน อ่าเลือกเลยครับเลือกเลย โอ้โหแต่ละรอบผู้ชม ต้องถูกรางวัลกันไปไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน หรือว่าจะเป็นไข่ละช่วยกัน แปรกลับมา ข้ามกันไปสี่ ดักหน้าเท้าสมปอง ไหล แปดร้อยแต้ม สามนาทีเต็มเต็ม สามรอบ ข้างบวง โอ้โหไม่ลงเก้าร้อยไปเพชรไว้
แต้ม
ไม่ลงเก้าร้อยไว้
แต้มมา
เออเข่า
ลุกที่เร็ว
สู้แล้วว่าเจ็ด
ไปเตะก่อน
เข่าอย่างเดียวเจ็ด เออเข่าเท่านั้นที่จะได้ตังค์เกี่ยมฟักตังค์ได้เลยครับเข่าแหวบเยี่ยม เอาละดัก ปะนาวตัดสามสิบ เร็วเร็วแปดร้อยแต้ม แปดร้อยแต้มขยับ หมาบวงมือ ฉาไว้ สองรอบครึ่งหมาบวงสิบห้า เต็มครั้งสุดท้าย แปดหนึ่งห้า
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
หน่อยมะนาวหน่อย มะนาวได้ ลูกละสามสิบ ฝาบโอ้โหเป็นไงสามสิบแต้ม
คะแนน แปดร้อยแปดร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ตกรอบแต่ก็ได้ใจคนดูไว้หน่อยเอ้า อึ๊บ เร็วเร็ว
สวัสดีนะคะโต๊ด
แปดสี่ห้า
สวัสดีคุณชัยพรพ่วงเขียวนะคะจากสุราษฎร์นะคะ
หน่อยโดด อึ๊บมันไม่ข้ามนี่วะ
คุณมุกนะคะคุณอัตพร
เออเข่าเร็วเข่า
สวัสดีค่ะเจ๊เอ
เข่าได้เข่าได้ ลูกกันร้อยสองนาทีเข่าช้าไว้
คุณเน็กนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
เอาละเข่า
ตอนนี้แปดร้อยสี่สิบห้าคะแนน
อึ๊บ โอ้โห ช้าไว้ ไปกลับมา ไฟเปล่าสิบห้าคะแนนเบอร์ห้า ได้แต้มแปดร้อยหกสิบ
แปดร้อยหกสิบ
นาทีเศษ เร็ว มะนาวเข่าลูกละสองร้อย อ่าไฟเปล่า เข่าลูกละสองร้อย เอาละเข่าลูกละสองร้อย อ่า เร็วเร็วเร็ว ไกลแล้วไกลแล้ว มีโอกาสมีโอกาสเยี่ยม ดักเข้าไปอีก
นักแข่งลูกละร้อย
เข่าเออรออยู่นี่นะ สองร้อยบาทเร็ว นักแข่งเบอร์เจ็ดลูกละร้อย ดุก ได้ไว้ดุกไว้ นักแข่งเบอร์เจ็ดลูกละร้อยเข่าลูกละสองเข่าดีฟ้า เออเอาไว้ เร็วเร็ว เอาแข่งไปสองร้อยเป็นสามร้อยเอา ลูกแข่งลูกละสาม เอาไว้แข่งกับเข่าโอ้โหผู้ชมเอา นำเงินเออหน้าหมดเลย ไล่รอบหนึ่งนะที่สุดท้าย รอบเดียว อีกสองร้อย ดุกอย่าลืมนะแข้งดุก เออจับ ขอทีเดียว สามร้อยบาทลูกเดียว เอาละเตะเลย ไม่ได้ไม่ได้ไปไปทางฝานะเจ็ดไปไปทางฝาเตะ เออใกล้แล้วใกล้แล้วเร็ว เข้าลูกกันสองร้อย ยี่สิบวิ เข่าได้ลูกหนึ่งไปเจ็ดเข่าได้ลูกหนึ่งเอ้ยแรงหน่อย แรงหน่อยพี่เจ็ดแรงโด่งลงหน่อยโด่งหน่อยเฮ้ยนั่นแหละ ยกให้สุดเอ้า ฝาหน่อยหนึ่งสองแทงแปะมา เออไอ้ดุกก็บ้านะ เร็วเร็วขอหน่อยทีหนึ่งทีหนึ่งเออดุกเอา ทีเดียวเลิก หมดเวลานักกีฬาเข้าแถวครับ สรุปผลการแข่งขันทีมมิตรบ้านใหม่ทำคะแนนได้แปดร้อยเก้าสิบคะแนนปรบมือหน่อยครับผู้ชม อ่าลูกเข่าสองร้อยมารับไปด้วย พิเจตเข่าสองร้อย พร้อมค่าพาหนะ อ่าดุกมารับจากนี้สองร้อยอ่าพิเจตลูกเข่า มอบตัวเป็นที่เรียบร้อยคณะที่สามลงสนามเลยครับ กราบขอบพระคุณนะครับใครเอาพระสมเด็จมาฝากโฆษกกราบขอบพระคุณนะครับ